สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบค่ะ บรรยากาศเช้าๆค่ะแม่ๆวันนี้พาน้องบุญมี ไปศูนย์พุทธศึกษา ไปด้วยกัน3เชือกนะคะ3สีพี่น้อง บุญมี
ครับผม
คำแพงแสนคำ
แม่ไปจี้หิวให้เฮ้ยไว้
วันนี้ ควานหมายขี่คุณพ่อเดินตาม
ครับผม
หลังจากวิ่งแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ เป็นเด็กดีเด้อบุญมีเด้อ อ้าวสามพี่น้องเดินไปทำงาน คำแพงอยู่ตรงกลาง พี่แสนคำคุมท้าย โอ้โห เป็นภาพที่น่ารักมากนะคะแม่ๆสามพี่น้องเดินตามกัน ไปออกจากบ้านนะคะ สามพี่น้องไปแล้ว ไปแสดงที่ศูนย์โคชศึกษานะคะ ไปเลย ตามสามพี่น้องไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว สามพี่น้องค่ะ เด็กดื้อนะคะ เด็กดื้อ เด็กดื้อต้องเปลี่ยนควานนะคะ ปกติคุณพ่อก็ ดูแลเองนะคะ วันนี้ให้ควานหมาย มาช่วยขี่นะคะ ต้องฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้บุญมีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวกวยอาเจียงด้วยน้องบุญมีนะคะ สามพี่น้องเดินไปทำงาน ในทุกๆวันนะคะ ไปศูนย์โคชศึกษา เป็นกำลังใจให้สามเด็กๆเราด้วยค่ะ
ตองกระป้องเลย
มาอยู่สุรินทร์ก็จะ2 ปีแล้ว บุญมีหนุ่มเหนือ
ครับผม
งายาวออก งาออกเร็วมากเลยนะคะ อีหลาคำแพง ตัวเล็กสุด คือสามพี่น้องน่ารักมากเลยค่ะทุกท่าน พี่แสนคำ นักเตะประจำ ลานแสดงนะคะนี่ เตะบอลเก่งมากเลยพี่แสนคำ เส้นทางที่น้องเดินไปทำงานนะคะ เส้นทางที่น้องเดินไปทำงาน นำโดยบุญมี เจอรถจะเป็นยังไง
เรือเพราะ
อุปกรรมปกปักรักษานะคะ ให้บุญมีนิ่งขึ้นเป็นเด็กดีในเร็ววันนะคะ ไม่ดื้อไม่ซน เอ้า พอมาเจอม้าจะเป็นยังไง วันนั้นตื่นตกใจม้านะคะ
อันนี้แม่
เนี่ยม้าตัวนี้นะคะ <laughs> ที่บุญมีตกใจวันนี้นะคะ <laughs> วันนั้นตกใจเสียงม้าค่ะแม่ๆม้าสองตัวนี้นะคะ บางเชือกก็จะตกใจนะคะ นี่เมื่อกี้ม้าร้องฮี ทำให้บุญมีตกใจนะคะ สวัสดีแม่ๆยามเช้านะคะ ก็ พาสามพี่น้องนะคะ ออกเดินนะคะ หลังจาก3 วันที่แล้วนะคะ เจ้าบุญมี ตื่นตกใจเสียงม้าแล้วก็วิ่งนะคะ เพราะว่า บุญมีเนี่ยก็ถือว่าเป็นช้างที่มาใหม่นะคะ มาอยู่กับเราได้ปีกว่าๆนะคะ อยู่ทางเหนือ ก็คือ จะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ จะปล่อยนะคะ พอมา อยู่ที่สุรินทร์ก็จะเลี้ยงแบบ ช้างบ้านนะคะแม่ๆช้างบ้าน เด็กๆจะได้ ฝึกนะคะ ฝึกแล้วก็ทำงานนะคะ ทำงานรับนักท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ โอ้ ถึงที่แล้วคำแพ
เจ๊
งอ้อนใหญ่เลย
เอา 40 แล้ว
คำแพงอ้อนใหญ่เลย
ง่ายครับมันก็นึกอีกคำหนึ่งมา
มาส่งพี่บุญมีถึงที่
ก็ไปแสดงนะถึง40
สองพี่น้องก็จะไปแสดงนะคะ
กะบิดนะ เนี่ย
ตรงนี้เป็นหลักที่เราผูกนะคะ
ก็
ผูกประจำ สองพี่น้องจะกลับไปแสดงแล้ว
ถึงเวลาแล้ว มันก็ละหันนี่
ไปพี่แสนคำ
กีตาบิดงานละกีมากี
คิ้วสวยจังเลยแสนคำนี่ สองพี่น้องก็จะเป็นนักแสดงประจำศูนย์คดนะคะ พาพี่บุญมีเดินมาแล้วก็จะ ไปลานแสดงต่อนะคะ ไปโชว์ความสามารถให้แม่ๆชมกันนะคะ อ้าวบุญมี บุญมีนะคะ บุญมีนี่งายาวๆเนาะบุญมีนี่ ไอตัวบิดเนาะ ตัวบิด
ถ้าบิ๊ก
ถึงที่หมายแล้วตรงนี้คือ ศูนย์คชศึกษานะคะ
เอามาหิ้วมือเครื่องมาอดมาบื้นนิ้วบนฮะ
เป็นช้างประจำศูนย์คชศึกษา มาถึงที่แล้วก็ จะผูกไว้ตรงนี้นะคะรอรับนักท่องเที่ยวนะคะ แม่ๆท่านใดที่มาเที่ยวศูนย์คชศึกษาก็ มาชมการแสดงของ เด็กๆสองพี่น้องได้นะคะแสนคำคำแพง แล้วก็มาถ่ายรูปกับบุญมีได้นะคะ อยู่บริเวณ ลานจอดรถนะคะ ตรงจำหน่ายของฝากของที่ระลึกค่ะแม่ๆค่ะ เราก็จะฝึกเดินทุกๆวันนะคะ เดินจากบ้านมาที่ศูนย์คช ให้เขา คุ้นเคยแล้วก็ ชินนะคะจะได้ ไม่วิ่งอีกนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งควานทั้งช้าง เป็นเด็กดี มาดูงานใกล้ๆช้าง11 ปีแต่ว่า งาน้องออกเร็วมากเลยนะคะดู งาออกเร็วมากเลยบุญมีนะบุญมี นะคะ เอาไอ้เลยเลยเนาะ
เลย <laughs> ขอบคุณมากนะครับ FC ทุกท่านนะให้กำลังใจกับพลายบุญมีนะครับและ แสนคำคำแพงด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากครับกำลังใจ
คลิปนี้นะคะก็อย่าลืม
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ซุ้มกวยอาเจียงนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆของเราทั้ง3เชือกนะคะ พี่บุญมีพี่แสนคำอีหลาคำแพงนะคะ ให้บุญมีเป็นเด็กดีนะคะไม่ดื้อไม่ซน
ครับผม
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
ช่องอะไรครับคุณพ่อคุณพ่ออะไร
กด Subscribe
ครั้งแรกนะครับนี่
กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ช่องกวยอาเจียงครับผม
คุยอาเจียงพลายแก้ว
พลายแก้วพลายศักใบ
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ